โอ้ย
อุ้ยน้ำเดินอ่ะ
And now the curtain rises.
ไม่อะไรก็น้ำเดิน เฮ้ยฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
มันวิ่งมันวิ่งมันซุ่มเลยอะ มึงอ่านชื่อมันดูดิ อืมเอ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้าย
ว้าวมีสิ่ง แอล จี บี ที ด้วย
I want to feel everything. The gun makes it so I do.
โอ้ย เฮีย double heal สัตว์ดอ
อุ้ย
อุ้ย
กดผิด
ไม่เนี่ย ทับเลนอะ
ดำน้ำปลูกปะการัง
เจอกับตัวอะไรมึงเห็นไหมเนี่ย
อะเออกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
I am a slave to this passion.
เฮ้ย
เฮ้ย เยอะมากเยอะมาก เฮ้ยทำไมกูมีอ่ะ
มาจากไหนเนี่ย
ทำไมกูมี ยา น้อยนิด อิ่มเอมหัวใจ
อิ่มเอมขลัมปุ
ใช่ใช่เอมที่เป็นผักไหม อ้าวเอาไปเลยไปเลยไปเลย
ชะอมมันนั้น อ่ะ อ่ะ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
It should be an
ชอบมากชอบมาก
League of Drama
พี่เอิร์ธ เขาเขาไม่มีแต่ไม่มี
อะไรชีวิตวะ ทำไมจู่ๆมันบินไปอ่ะ
นิ้วตีนไว้รุ่นเน็ตดับ
ดับแบบดับซึมเลย
Sing.
แจกแต้มด้วยอ่ะ
ปาระเบิด
ไม่ไม่ได้เกาะด้วยซ้ำนะเมื่อกี้
ยา
แปดแปดเลยแปดเลย อย่า
กูชอบมากชอบมาก มึงมึง
มันมันจะสตีลต่อมึง
ไอ้ตระกูลนั้นมันไง
ไอ้เหี้ยเกาะที่มันได้มันมันแตกหมดเลยอ่ะ
กูยิงมันนัดสี่แต่มัน
This comes only a moment before I.
หนักจังเลย
เดี๋ยวก็หาย
เฮ้ยยิงทันด้วยอ่ะ ยิง
I
ทำไมวะ ไม่เคยได้เกาะได้เอามา
because be loud.
เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้ออกมาสิวะ
โอ้มันฮีนอ่ะมันฮีนไม่ได้เหรอวะ
แล้วมึงอย่าตัดมึงมึงอย่าสะดิด อย่าสะดิดตัดในป้อมนะมึงเดี๋ยวกูชนให้เราจะบ้าข้างไปด้วยกัน
เฮ้ย
รอรู้ตอนน้องชนเลยรับรองจะต้นสตัง เออเพื่อนเต่าเพื่อนเต่า
พี่รูทไม่โดนล่ะ ขอยิงหน่อย
ไม่โดนไม่โดนเรา
นี่ไง <laughs> ไม่ต้องเอาเกาะมือ เอารถไหมเนี่ย
ไม่ได้ใช้กันเราด้วยซ้ำเอาเลย
ทำไมทีด้านน่ากลัวเราอะ
เอามันไอ้เหี้ย ไม่ไม่เหมือน โอ้โหไม่ติด โอ้โห แมวผีหนังหมาได้แล้ว
รีทำไมอะทำไมเราต้องรีเราไม่รีหรอกโอ้ระดับนี้ ไอ้ไม่รีจริงวะ
กูดีได้ไหมเนี่ย
มันไม่รีจริงวะ
กูไม่รีอ่ะไม่รีก็ไม่รีดิช่างแม่งมึง
Everyone wears a mask.
โยนโยนโยน
I just chose to create my own.
ยา
นี่กลับมาจริงด้วยเห็นไหม
อืม
เห็นได้เลยไหมได้เลยไหม
เลือดกูมึงดูเลือดกูดี
ยูมี่บอกคิวมากกลับสักทีมึงอ่ะไอ้เหี้ย ครับคิดมาไอ้เหี้ยคิดมา
ลีซินได้ฟาร์มคนเดียวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยแล้วกูกลับเลย
เออพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
เฮ้ยมาดูละมัดดิ อุ้ยไปดึงละมัด
I misunderstood.
ละมัดเข้าต้องมัด
Beauty can't be evil. You
ทำไมกูเป็นคนดีอย่างเงี้ย
inspire.
โอ้โห
พอละกลับกลับแต่ละ นัดสี่มือนี่ นัดสี่มือนี่นะ
ก็หึ่มเลยวะ
อุ้ยรถมาพอดีเนี่ย ว่ามันร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ อืมอืม อืม
แพ้คนขี้อ้อน
Only to the audience.
ไม่ที่จริงแล้วกู
อื้อทีดิ
cover นี่เว้ยเพลงโจ๊กเกอร์เว้ยอืม
กูว่าไม่ใช่
อืม
สมอยมากมันจะสติลเกาะกูเนี่ย
Steal Alert มึงเห็นโลก panic ที่กูเคยส่งมาไหม
เตะเลยเลย
มันมีจริงๆอ่ะกูบอกแล้วกูค้นพบอ่ะไอ้เหี้ย
คือเรามันคือเรา
My theater is the
แล้วมันเขาจะมาแข้งภายในเว็บสอง
เขาจะแกงพะแนง ใครก็ได้จังหวะนี้ แล้วได้คลิกเอาเอาตายตาย อุ้ย ยา
ยอมเป็น
กูคุณรู้โดนอ่ะไอ้เหี้ย
ยอมเป็นวัว ให้เธอใช้มาเท่าไหร่
ปากหวานเลยปากหวาน
ยอมเป็นข้า รับ ใช้
ลิขสิทธิ์ ช่วยด้วย
เธอเป็นนายในใจฉัน
อุ้ย ไปโดนโดนด้วย
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
มันลงมาแล้ว
อืม
อืม ขี้ออนขี้ออน
ไอ้แมวแมวแมว
เสียงขี้ออน
เอาเอาเดี๋ยวหนีไปไหนเนี่ย
This is my love.
แค่วางกันนะ ไม่อยากได้รถแน่พี่ขับตอนรถมาตลอดเลย
ได้
เธอเป็นนายยิงต่อเลย ยิงตัวหน้าหัว เริ่มยิงละยิงนัดสี่นะไอ้เนี่ย
คอขาดเลยนะไอ้เหี้ย
Sadness.
ยิงยิงยิงผม มีหลักเขากันสกิลปีกนี่มัน
บัดดี้บ็อก
ตายนะ
บัดดี้สแลมไอ้ยโดนโดน อืมอืมไปโดนไปโดน
ไม่รู้ไม่รู้นะ
ไปไปไหนละ ไป มันทน
เพราะนั้น
ไม่ได้แล้ว กดไปกดไประเบิด โวยวายเกมมิ่งว่ะเฮ้ย ฮีโร่นายเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ อืมไปเลย
จือจือมันเยอะไป
นายเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
แก๊งเตี้ยตีกันดิ
I live a violent composition.
เต็มไปหมดเลยไอ้ใครก็ไม่รู้ ไอ้ ไม่ตายไม่ตายเอ้ย อึ้งอึ้งนี่โซเดียมขออ้าว
เออ
ทางนี้กดอ่านนะ
ตามจริงว่า
ไอ้มันหัวเราะด้วย
โหไอ้เหี้ยกูแค่
ตามสิวะ
จะพอ
It's very simple. When I shoot, they dance.
โอ้ครับสิวะ
อย่าไอ้เหี้ย พระศิวะ
Symmetry is so boring.
อุ้ยแล้วสิ่งยิงคลิปเล็กไม่ตายเหี้ย
ยังไม่จบอีก
ไอ้สัส
ขอรถเรามายังเนี่ย
ไหนวะ โยนอะไรไอ้เหี้ย
Until they stop me, I will keep going.
จุ่ม ไหนอยู่ไหน อืม
พี่มันผมนึงขอของอีกทีนึง
มันมันขอความช่วยเหลือด้วยอ่ะ ย่า
แตกยังเนี่ย เราแต้มแชร์อยู่นะอุ้ย
ใครน่ะ
Rain of blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอ้ฉันเอาไปมึงไปไปกัน
อ้า
เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย
วันนี้จะทำอะไรก็ทำสักอย่างสิ
อันนี้เหมือนมันเผาป่าแน่เลยไอ้เหี้ยจริงรถสู้ได้เนาะรถสู้ได้เนาะ
ป่าเล่นมันจะเดินขึ้นไปทำควยอะไรข้าง
Each bullet is a piece of my soul.
บนนะมันจะเดินไปทำไม
Each shot is a piece of me.
เฮ้ยเมื่อกี้ กูยื้อสุดๆเลยนะ เว้ยมันเกือบตายเลยนะไอเนี่ย เฮ้ยกูเห็น ชิบหายละไปช่วยช่วยเหลือ
โอ้ยคิงนี่เนาะ
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
อ่า
มันมาด้วยกันนี่หว่า
โอ้ยทีมไม่จริง
กูอยู่นี่
ยิง โอ้ สโลว์สโลว์อุ้ยได้หมดได้หมด ยิง ยิง ยิงยิง
โอ้ยมันเอียนมันเอียน มึงเห็นมึงเห็นบอดี้บูทไหมเมื่อกี้
เหนื่อยจังเลย ไม่ไหวแล้ว ชีวิต ไปคอตายได้ไหมเนี่ย
มันบูทอ่ะ มันบูทอ่ะไอ้สัส
ควายรู้ว่าที่ฉันจะได้ดีหนังหมา
My fight the best.
แอนนี่ก็อีกคนไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มาด้วยกันมาด้วยกัน
มึงเห็นไหม
ไอ้มึงคิดยังไงกับ top lane แล้ววะมึงเห็นไหมเนี่ย มึงดู ซี เอส top lane เราดิกับ ซี เอส top lane เขา เฮ้ย พอแล้ว
The end is important in all
บูทฮิวตัวเองด้วย
มาเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
เหนื่อยวะ ไม่เป็นแล้วไอ้เนี่ยทีมไม่โง่จัง ขอคลิปขอคลิปอะไรขอคลิปอะไร ขอขอคลิปนี้มาเลย มีสามอัน
ถ้าเป็น support หายแล้ว เอาอีกแล้ว ชิบหายเลนล่างอีกแล้วเหี้ย
พอน้องพี่แฮคือมันไม่ตามมาเป็นหาอะไรไม่รู้
เฮ้ย ตีป้อมได้เราตีป้อมได้เราตีป้อมได้
ตาม เออได้ได้ได้
ก็จะตีแต่ป้อม
ชนะป้อมชนะป้อมคือสิ่งเดียว
กับป้อม
ตืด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 
มาแล้วไอ้เหี้ย เอ้ย
เออจบ
เฮ้ย อืม
สว่างสัสๆเลย หมดหมดแผงนี้
ปกติเลยนี่สามสามต่อสิบ
สามต่อสิบเองเนาะ
อืมนิดเดียวเอง
อีกนิดนึงคงไม่เป็นไรอีกนิดนึง
อีกอีกสองเว้ยอีกสองเว้ย
อีกนิดนึงจะเป็นบ้าแล้วเนี่ยกูเนี่ย
อีกสองเว้ย อีกสองเท่านั้น อีกสองเท่านั้น สีชิน สินครับ อีดอก
เวลห้า
เอาเอามาทำอะไรเนี่ย toxic
I cannot be
toxic
I must be
ทำอะไร
อุ้ย
แตกแตกได้มึงแตกได้มึง
ไอ้มึงคิดยังไงว่าชื่อคลิปนี้ชื่อว่าขยะขยะแรง ไปช่วยด้วย เฮ้ยมันจะกลับมันจะกลับ
สวะ
ขยะแรง
ขยะจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่จอด
อย่าอย่าไปอย่าไป
แอนนี่ไปไหนเนี่ย
I bloom
ช่วยด้วย
อย่า
โอ้โห โอ้โห เล็กซินไปไหนไม่รู้ เล็กซินหนีไปแล้วยี่ บ้าคลั่ง
An icon doesn't have to explain himself.
ให้กูให้กลับเลนได้ไหมให้กูเอดี ป่าก็ได้
ช่วยด้วย
ไม่ไหวแล้ว
ช่วยด้วย
หลุดไม่พอยังจะสว่างอย่างนี้
ช่วยด้วยช่วยหน่อยด้วยแม่จ๋า
พอเราได้มาห้าคิวปุ๊บเราตายเพิ่มอีกสามตัว
ไอ้มันเลยโหลแล้วดีกว่า
This up too dirty. I'm going to be so annoyed.
เลยโหลแล้ว
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
อืมใช่วิญญาณแรกวิญญาณ แถมหนึ่งโปรโมชั่นไอ้เหี้ย
กับ กับ แลกเป็นโหลหนึ่งเหี้ย
แลกแบบแลกจริงๆเลยอ่ะไอ้เหี้ย
Each bullet is a song.
หายอีกแล้ว เรียนกลางหายอีกแล้ว อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวน้องจะลองลดเสียงคลิปน้องแล้วน้องจะเอาเสียงใส่ไปเยอะ แต่ตอนนี้ถึงว่า
ภาค คุณจำได้ว่าตอนต้นเกมเรากดไม่ใช่เหรอทีตาหน้า
มาก
The gun is ironic.
อืม
อะฮะอะไรนะ
ใช่ จนกระทั่งไอหมาห้อยกับไอดำมาเนี่ยจบเลย
ไม่ไม่เห็นไม่ได้ ง่อยมันละมึง น่ากลัวจะจัด อืม
นี่น้องน้องจะอันติไล่อันติไล่
เอามันไม่ได้
ใช่
กินแล้ว ช่วยด้วยไอ้เหี้ยกูแตกไอ้สัส
เห็นกูไหม
เอ๊ะอืม
โอ้ไม่ละไม่ละไม่ละ
ประวัติซ้ำรอย เร็วๆ เร็วๆดีไหมไอ้อำเดี๋ยวมัน
พิมพ์ easy ดิ easy boy easy jungle เนี่ยไอ้เหี้ยหนังหมาจะดู
เฮ้ย เอาแตกแล้ว
อืมรับรับไม่ได้
เอาแล้วรูด กูตะโกนว่ารูดด้วยไอ้เหี้ย
ยิงก็ไม่โดน ยิงดิยิงดิยิงดิมึงยิงได้มึงไม่ยิงเพื่อ
ยิงอยู่เนี่ยเออ
เลนเลนก็ง่อย
มีคนมา
โอ้ยกลับบ้านไปสิวะ
อืมโนบานาโนบานา เออเป็นแผนเป็นแผน
วิ่งสิมึงวิ่งสิมึงวิ่งไอ้สองเลยวิ่ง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 
อืม
วิ่ง
เอาว่ะ บอกแล้ว
แต่เป็น
บอก
พี่เอิร์ธมึงโนคิวด้วยซ้ำจะมาบอกไอ้เหี้ย
กูได้หนึ่งไงหนึ่ง
มันดีใจวะ
ดีใจดิหนึ่งคิวเลยนะเว้ย
เอาคลิป
คลิปรถได้ไหม
ได้
เฮ้ย ไปแล้ว
ไม่ได้แดก
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย
ยาไปต้องก่อน
มันมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไปมาจริงเนี่ย เออ
กลัวแล้วไอ้เหี้ยน้องดำอ่ะกลัว แล้วพอสักที
The trigger on a loaded weapon, it whispers for us to
รัศมีรัศมีแข
เออเหี้ยมันอยู่ตลอดเลยอ่ะมันมาตลอดเลยอ่ะ
act.
อืม
เฮ้ยจม ย่า
โจมโจมกระเบน
อือ เออให้ให้มันกดไอได้ให้มันกดไอได้ อันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้ว
เจ็บอะเจ็บ โอ้ เออ
มีคนดันหนีรูทด้วยเหี้ย
กูไม่ดังกูก็ตาย
เอ้า
กูกูอยู่นานมากอะนี่ตายแล้วกูยังอยู่อยู่เลย โอ้โห damage แล้วก็ไม่ไหวแล้ว
โอ้ my god อุ้ยดึงตัวอะไรมา
ทุย ไปอันตีว่าวตลอดเลยงงจัง
โอ้กูหิวช่วยมันไม่ได้มันตายต่อหน้ากูเลย ชิบหายแล้วลาททุย
ปัสสาวะ
Smile. Everyone is watching.
โอ้โหแล้วแม่งยูมี่เปลี่ยนคู่ครองแล้วมึงเห็นไหม
ชิบหายแล้ว
I have risen from the filth and muck. I am the lotus blossom.
ขำอะไรขำอะไรขำอะไร
Beauty.
มึงอะขับอะไร
เพียงสบตาเท่านั้น
It is only when the wind blunders that I am alive.
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นผู้ครอง
ทรมาน
อุ้ย เท่านี้นะ เห็นด้วยอ่ะกล้องกูแผ่นไปเห็นเอ้ย
เป็นของฉันเป็นของฉัน
ชิบหายแล้วรัศมี
มันลงมา ลงมาตาไป
มามา
ไปหีมา
เฮ้ย
Justifies all actions.
ไม่อยากเดินไปเลย นี่ ไอ้กูลาได้ <laughs> ภูมิใจป่ะภูมิใจป่ะไอ้เหี้ย
Through my work, you shall transcend.
มาเสียงมือ
There is art
เสียงของเจ้า
I was paid to put on a killer show.
เสียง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  ป่าโดนเวทด้วย
My work asks questions, it never has answers.
โอ้โหกูว่ากูไม่ควรยิงว่ะ
I bloom.
อุ้ย
ฮัลโหล
ว่าไง อุ้ย
หยุดก็ไม่บอกอีเอ้ย งง
ไปดิไปดิ โอ้ในป่าเป็นร้อยเลยสัตว์
ลืม
ไปช่วยมันช่วยมัน
โอ้ยมันดึงเขาโลก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหมูไม่สุก
ยังอยู่ยังอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เปลี่ยนคู่ครอง
อืมหลุดระยะประชิด
ใครมันเตะมาเนี่ย
เอ้ยทำไมกูยืนหน้า
อู้กดชมให้
เอ้ย โอ้โห
ยก
โอ้โหใครอันตีด้วยกูเห็น
ไปไปพุ่งอันตีไอ้เหี้ย
อันตี ตีทำไม ตีทำไม ตัดเลือดไหมอะ ตัดเลือด
เหี้ยมันมันมีจังหวะหนึ่งที่ละโมเลน้อยมากๆเลย
เมื่อกี้ไงแล้วมันก็บูทขึ้นมา
เออ ไม่มันไม่ทันถ้าเมื่อกี้มันกดลงคือไม่ทันบูทแล้วเว้ยมันมีสองสามวิเลย
ไม่ทันไง มันไม่ทัน
สองสามวิเลย
มึงเห็นเอ็กโคไหมน่ะ อ้าวอันติเออมีกดยอมแพ้เลย <laughs> ท้อแท้แล้วเหรอท้อแท้แล้วเหรอ
กดกดกดไป มันมา กูกูเนี่ยแหละคนกดไอ้เหี้ย
ท้อแท้แล้วเหรอ
ท้อดิควายมึงดูดิ
ด่าพ่อโดนแบนไอ้สัส
เอาเวลาไปเล่นตาใหม่ติ้วหียังดีกว่าเลยไอ้สัตว์ เว้ยเหี้ยอ่านอยู่ไหม
ยังไม่มีการตัดใดๆทั้งสิ้นเลย
เสียเสีย
ปั๊บไก่ปั๊บไก่
เนี่ยตัดตรงนี้ออก กูกูไปตัดวิดีโอให้มึงได้มึงเก็บไว้ทำไมกูตัดเอง
ได้ได้จะต้องตัด โอ้
กูโดนบังคับขู่เข็นเลยได้ไหม
พูดเองอ่ะ อยู่ดีก็พูดอะไรอย่างเงี้ย
ก็มึง กูให้มึงลงทั้งยวงไม่ได้มึงเห็นไหมเนี่ยภาพลักษณ์กู
แพ้แล้วอ่ะแพ้แล้วเหรอท้อแท้แล้วเหรอ
ภาพลักษณ์น้องอ่ะไม่ยอมแพ้เท่าไหร่นะแต่มึงเห็นติ้ว
เอ้ยเราไม่ไม่ควรแล้วอ่ะเราไม่ควรแล้ว
ติ้วหีแตก
ไม่น่าพูดอีกแล้ว
กูจะน้องไปใส่เซ็นเซอร์น้องเก่ง
โอเคอ <laughs> ย่างงี้ป่ะ
ใส่อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ทำไมกูไม่กล้าเดินไปฝั่งนั้น <laughs>
เอ้
อืมเออเอ้ย ชิบหายแล้วไปดูนั่นดูนั่นเขาทำอะไร ไม่โดนไม่ตัน
ตกมาแล้วตกมา แตกแตก โอ้ ตัดเลือดสักที
เออ ช่วยดูด้วย
เดี๋ยวจุก
โอ้ยมีคนลาดกูมากินไหม นี่ไงก็ออกมาแล้วเนี่ยอเล็กด้วยเอาตายเลย ลีซินตีธรรมดาได้คิวต่อหน้าต่อตากูที่กูรู้
กดสักทีกดสักที ทำไมจินต้องออกตัดเลือดที่กูไม่เข้าใจ
ไม่รู้ ก็ไม่มีคนออกไอ้เหี้ย
แอนนี่ยังไม่ออกสมุดอีกนะมึงเห็นไหม ออกแต่สมุดเล็ก
ไอ้นี่บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่ตะมึงเลยนี่บอก
ตัดเลือดมึง ไปเนี่ยไปวันเหี้ยมันออกอะไรมันมาตรงนี้ไม่ได้
โอ้ยไปท็อปเป็นไงล่ะ
เจ็บไปไหน
หัวไหล่ ที่พร้อมรูทอ้าว อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ซึ่งสิบตัวเพื่อนกดเดียวกันเลย
อืมเอาตีไปหมดเลยเมื่อกี้ ใครตีกูอ่ะกูช่วยมันมันตีกูมึงคิด
มาแล้ว
<laughs> แล้วเป็นยิ้ม
แค่หนึ่งสองสาม ไปกดน้ำพร้อมกันดิ
เนี่ยก็แล้วไม่เห็น
ไม่ทันแล้วตายแล้ว
ปุ่มเขียวเห็นไหมอ่ะ
กดกดที่
อ้าว หุ้ยส่งทานอส สปอร์ตกูจะฆ่าคนได้เหี้ย
ขอจ้าคน บอกแล้วว่าเป็นไปไม่ได้นะเว้ย support ตัวนี้
หุ้ย ดึงตัวอะไรมา กูจังเลย มึงคิดว่าเราจะโดนด่าไหม
ด่าเลยดิเชี่ยมึงเห็นต้นเกมไหมล่ะกูอย่างดี
เปล่าหมายถึงตอนลงไปอะก็ใต้คอมเมนต์นะ เขาไม่ย่อท้อน่ะ
ดาวขำมินอืม
ขำมิน ขำมิน
ขำก็เฮีย
ขำมีน มิน มีน ช่วยด้วย เหมือนรู้อนาคตอะไรอย่างเงี้ย ว้าย โอ้โห
This performance needs more.
เพื่อน
อ่า
มันทุบพี่เมตรทีเดียวแตกเลยอะ
Art is a compulsion. I cannot
ตรง ทานอส
ยิงเข้าไปเพื่อนยิงเข้าไป
โดนอะไรก็ไม่รู้โดนอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อืม ดีจริงๆดีจริง
อร่อย
ๆมันล่อลวงมัน
มันติดตัวอะไรมาไม่รู้
เพื่อนลูกหลานเขาจะสู้จนตัวตาย บางจะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
คืนพระจันทร์งามเย็นคืนจันทร์เย็นคือเดือนเพ็ญสิบสอง
โอ้โห บางจัน อ้าวตายเลยเหี้ยบางจันกู
เพื่อลูกหลานกูจะสู้จนตัวตาย
โอ้โหระยะนั้น เอ้ย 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 บ้าไปแล้วเป็นไร
I must wait.
เฮ้ ย